เหนื่อยหน่อยนะคนดี รับหน้าที่ยิ่งใหญ่ แบกครอบครัวไว้ ชูให้พ้นความจน นานวันไม่เคยท้อ เกินรอไม่เคยบ่น ทนอีกไม่กี่ฝน เราคงได้ มีกิน ที่ผ่านมานั้น คืนวันแสนอบ
รายงานการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านโนนค้อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา กาฬสินธุ์เขตสาม
เสื้อผ้าเก่าซ้ำไม่มีแว
โรงเรียนบ้านโนนค้อ ที่ตั้งเลขที่ สองร้อยห้าสิบห้า หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านโนนค้อ ตำบลนาทัน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์
นะ อย่า
ภายใต้การบริหารงานของนายพินิจ นาทองห่อ ผู้อำนวยการโรงเรียน
อย่าท้อใจ นะ อย่าท้อใจ ฉันรู้เธอทำได้ ไม่เป็นไรฉันรอ
อักษรย่อของโรงเรียน บ น ค
พร้อมเป็นกำลังใจ แม้ต้องใช้
คติพจน์ของโรงเรียน นัตถิปัญญา สมาอาภา
จนสิ้นลม
แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีจรรยา สามัคคี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม ระดับการศึกษาที่เปิดสอน ชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามข้อมูลจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อย่า
ปัจจุบันโรงเรียนบ้านโนนค้อมีจำนวนนักเรียนในเขตพื้นที่บริการทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสอง คน
ไม้
โรงเรียนบ้านโนนค้อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา กาฬสินธุ์เขตสาม เปิดเรียน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไซต์ จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยโรงเรียนบ้านโนนค้อได้จัดการเรียนการสอนตามมาตรการหกหลักในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษาประกอบด้วย หนึ่ง มาตรการคัดกรอง วัดไข้ และอาการเสี่ยงก่อนเข้าสถานศึกษา
แม้จะนอนหนุนได้เพียงหมอนครึ่งรา
สอง สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
เสื้อผ้าเก่าซ้ำๆไม่มีแหวนนาฬิกา ไม่เคยหมด
สาม จัดจุดล้างมือหรือเจลแอลกอฮอล์อย่างเพียงพอ
เหมือนเดิมอย่าเพิ่งท้อนะ
สี่ จัดระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ห้า ทำความสะอาดห้องเรียน พื้นผิวสัมผัสร่วม เปิดหน้าต่างประตู ระบายอากาศ หก ไม่จัดกิจกรรมรวมกลุ่มคนจำนวนมาก เลื่อมเวลา ลดเวลาทำกิจกรรม
พร้อมเป็นกำลังใจ แม้ต้องใช้
ตามคำสั่งจังหวัดกาฬสินธุ์ให้สถานศึกษาปรับรูปแบบการเรียนการสอนตามความเหมาะสม โรงเรียนบ้านโนนค้อมีการประชุมวางแผนและแจ้งประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน ไลน์ของกลุ่มห้องเรียน และ เฟซบุ๊ก ของกลุ่มห้องเรียน โรงเรียนบ้านโนนค้อจึงได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน เป็นต้นมา โดยใช้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สาม รูปแบบ ดังนี้ รูปแบบที่หนึ่ง On Hand ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลและชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก รูปแบบการจัดส่งเอกสารใบงานให้นักเรียน คุณครูผู้สอนมีการแจกใบงานให้นักเรียนในวันอังคาร โดยได้จัดเอกสารใบงานใส่แฟ้มเพื่อให้ง่ายต่อการจัดใบงาน เด็กนักเรียนคนไหนที่ไม่สามารถมารับใบงานที่โรงเรียนได้ คุณครูนำส่งใบงานที่บ้านให้กับนักเรียน ครูผู้สอนให้นักเรียนติดต่อสอบถามผ่านแอปพลิเคชัน ดังนี้ แอปพลิเคชัน Facebook WhatsApp Messenger และแอปพลิเคชัน ไลน์ ผลการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand นักเรียนมีความรู้และความเข้าใจในเนื้อหาวิชาและกิจกรรมที่ได้เรียนรู้ นักเรียนมีการเรียนรู้ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ที่แปลกใหม่ และพร้อมยอมรับการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ ตารางร้อยละจำนวนนักเรียนที่เข้าเรียนแบบ On Hand รูปแบบที่สอง On Demand ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รูปแบบการจัดการเรียนการสอน คุณครูจัดตั้งกลุ่มผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook Messenger คุณครูจัดการเรียนการสอนโดยการจัดทำคลิปวิดีโอการสอน หรือส่งลิงก์คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่เรียนจากแอปพลิเคชันต่างๆ หรือจากดิจิทัลแพลตฟอร์มเพื่อการเรียนรู้ โดยส่งเข้ากลุ่มแชทที่ครูได้ตั้งไว้ คุณครูเช็คชื่อนักเรียนที่เข้าเรียนผ่านแอปพลิเคชัน Google Form การส่งใบงาน หรือจากการส่งงานของนักเรียนที่ส่งภาพงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งเข้ามาในกลุ่มแชท คุณครูผู้สอนมีการแจกเอกสารใบงานประกอบการเรียนให้นักเรียนในวันอังคาร โดยได้จัดเอกสารใบงานใส่แฟ้มเพื่อให้ง่ายต่อการจัดการใบงาน ผลการจัดการเรียนการสอน On Demand นักเรียนมีความรู้และความเข้าใจในเนื้อหาวิชา นักเรียนมีการเรียนรู้ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ นักเรียนสนุกและได้รับความรู้ที่หลากหลายจากสื่อออนไลน์ คลิปวิดีโอความรู้ที่ทันสมัย และเหมาะสมกับการเรียนรู้ของนักเรียน นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ที่แปลกใหม่ และพร้อมยอมรับการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ ปัญหาและอุปสรรคในการจัดการเรียนการสอน On Demand นักเรียนหลายคนขาดอุปกรณ์เทคโนโลยีในการเรียนการสอน เช่น ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เป็นต้น นักเรียนบางคนยังขาดวินัยในการทำงาน ทำให้ส่งงานล่าช้า หรือไม่ส่งงานเลย นักเรียนเดินทางมารับเอกสารใบงานไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รูปแบบที่ สาม ออนไลน์ ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รูปแบบการจัดการเรียนการสอน คุณครูจัดตั้งกลุ่มผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เฟซบุ๊ก คุณครูจัดทำตารางเรียนการสอนออนไลน์ คุณครูผู้สอนมีการแจกเอกสารใบงาน ประกอบการเรียนให้นักเรียนในวันอังคาร โดยได้จัดเอกสารใบงานใส่แฟ้ม เพื่อให้ง่ายต่อการจัดการใบงาน จัดการเรียนการสอนผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ไลน์ เฟซบุ๊ก ตามตารางที่จัดไว้ ตารางร้อยละจำนวนนักเรียนที่เข้าเรียน ปัญหาและอุปสรรคในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ นักเรียนหลายคนขาดอุปกรณ์เทคโนโลยีในการเรียนการสอน เช่น ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เป็นต้น นักเรียนบางคนต้องช่วยพ่อแม่ทำงาน เช่น ทำนา ทำไร่ จึงไม่สามารถเข้าเรียนได้ รายงานผลการจัดการเรียนการสอนของครู โรงเรียนบ้านโนนค้อ โรงเรียนบ้านโนนค้อ ขอขอบคุณ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสาม ท่านศึกษานิเทศ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้ให้ความรู้และนิเทศการจัดการเรียนการสอน ขอขอบคุณค่ะ